นูสกินถือเป็นโอกาสที่เปิดกว้างให้แยมและทุกๆคนค่ะ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆเท่านั้น แยมจึงบริหารจัดการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มี เพื่อโอกาสใหม่จากนูสกินที่เข้ามา ช่วงนั้นเหนื่อยมากค่ะ แยมยังคงทำงานประจำเลิก ห้าโมง หลังเลิกงานก็ทำนูสกินช่วงเวลาสั้นๆ สองชั่วโมงค่ะ ตกดึกแยมก็เตรียมตัวเพื่อขายข้าวไข่เจียว ถึงบ้านตีสองตีสามทุกวันค่ะ เหนื่อยแทบขาดใจ แต่แยมรู้ค่ะว่าความสำเร็จรอเราอยู่ไม่ไกล ค่ะ ครั้งนี้แยมเหนื่อยไม่นาน เพราะการที่เราทำนูสกินนั้นช่วยผ่อนแรงเราได้เยอะมากค่ะ รายได้ของแยมจากนูสกินมากพอที่จะทำให้แยมลาออกจากงานประจำ หรือเลิกขายข้าวไข่เจียวค่ะ และด้วยเวลาเพียงปีเดียว แยมได้ในสิ่งที่ฝันค่ะ รายได้ที่มากกว่า และยังได้เวลากลับคืนมา แยมสร้างบ้านใหม่ให้พ่อแม่ คอนโดของแยมเอง รถของน้อง รถของตัวเอง เวลาที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ได้มีเวลาที่มีความสุขด้วยกัน ครอบครัวแยมได้ไปเที่ยวพร้อมกัน พ่อแม่ยังไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้ว ชีวิตที่เปลี่ยนไปเพราะแยมเลือกเองค่ะ